กราบสวัสดีคุณทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องอิตโตนี่แล้วนะครับ ช่องนี้ก็มีแต่ผมนี่แหละครับ ไม่มีใครอื่นหรอกเพราะมันช่องกูเองนี่แหละ โดยสิ่งที่ ผมจะพาไปรีวิววันนี้ก็น่าจะตามปกคลิปก็จะเป็นตัวของ Nagumo หรือว่า Switchblade นะครับ Deception Evo แล้วด้วย ผมก็อยากได้ buff ที่มันดีกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ก็ต้องใช้ Superior แก้ขัดไปก่อนนะ โดยตัว Nagumo นะครับเป็นตัว ตีกายภาพแล้วก็ธาตุมืดนะครับ โดย relic ที่เหมาะกับ Nagumo ก็คือ relic แมงเลยนี่แหละคือ Endless Blade นะครับ โดยมันจะมี skill Thousand String เห็นไหม มันจะ dismembering ก็คือการเพิ่ม damage เป็นแปะ debuff อะแปะให้เราตีแรงขึ้นอะก็คือจะแปะไปแล้ว damage กายภาพจะแรงขึ้น 25%ครับ นั่นแหละครับ dismembering แล้วก็ relic ใหม่ของมันเนี่ย ก็มีคุณสมบัติอย่างอื่น เช่น กูกดผิด เนี่ยก็คือมันจะบวก damage ประมาณ 3-5%นะแล้วก็เจาะเกาะ เป็นเจาะโลครับ เจาะโลกายภาพ 40 แล้วก็โอกาสติดขีดตั้งแต่ 25 ตั้งแต่ 20%ถึง 50%เลยก็คือมึงทำคีย์100ก็ได้ แล้วแต่มึงอ่ะ เออนั่นแหละ แล้วก็ยังมีความสามารถอีกก็คือทุกการโจมตีนะครับ จะทำ damage 0.22%เป็น True Damage คือเลนเฮล ก็คือยิ่งมอนเลือดเยอะก็คือเราจะตอดได้แรงขึ้น 0.02%เป็น damage จริงนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ความสามารถโดยวิธีการหานะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โดยให้เราเล่น contract ครับเล่นไปเรื่อยๆครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกครับ เรากด matchmaking ไปแล้วก็ช่วยกันเล่นนะครับ อย่าไปท่วงเป็นภาระเขาละ ก็ช่วยช่วยกันวางครับ มันก็ผ่านได้แล้วจริงๆนะ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลยเว้ยแล้วก็ อัปเดตนี้ผมว่าจะทำจะหาตัว spider แต่ก็ ไม่มีตัวเลยวะเออแล้วก็คนดูถ้ามีใครแบบมีตัวละครอะไรดีๆ ก็ให้ผมรีวิวได้นะครับ ติดต่อมาได้ โอเคไหมติดต่อมาได้ ผมไม่กัดหรอก ก็จะตัดไปตอนรีวิวเลยแล้วกันพยุบตัดไปเลย ตัดไปตรง Infinite ไปฟึบไปภาพตัดไปแล้ว มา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 เรามาอยู่ใน map กันแล้วมา เดี๋ยว มาเริ่มวางตัวเลยดีกว่า โดยค่าวาง Nagumo นี่มันมีอยู่ มันราคาที่3,000นะครับ เอ้ย1,300พูดผิดพูดผิด โดยระยะก็กว้างพอตัว แล้วก็ตีแบบวงกลมนะ ท่าแรกของ Nagumo จะเป็นการเดินไปวิ่งไปฟันนะครับพุ่งไปฟัน damage เริ่มต้นอยู่ที่12,000แล้ว5.5วิโอกาสติดขี50%นะครับ แต่อันนี้ผมใส่ relic ประจำตัวมันมาก็คือ Endless Blade มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยมันบวกขี25เป็น70โดย relic ของ Nagumo เนี่ย มันจะทำให้ตีติดนี่ครับ สถานะ disable อะ รอมันขึ้นก่อน มันจะขึ้นเป็นสถานะ disassemble คือมันจะบวก damage กายภาพ 25%นะครับ รอมันขึ้นก่อน ไม่น่าขึ้น แล้วก็ Nagumo ถ้าใส่ relic มันจะตีแบบ 0.002% เป็น true damage แป๊บนึงนะ เปิดให้ดูกัน ไหน true damage อะ ใส่ relic แล้วอะเนี่ยน่ะ disassemble มันจะตีสถานะบวก 25% บวก damage ก็คือเป็นตัว support ที่ดีเอง ขั้นต่อไปใช้เงิน 2,000 จาก damage 12,000เป็น 26,000ปึ๊บ ขั้นต่อไปใช้ 2,500 จาก 26,000เป็น 40,000ปึ๊บ โดยขั้นที่ 3 เนี่ยจะเป็นท่าใหม่ชื่อว่า Reaper Roulette นะครับ จาก damage 42,000เป็น 69,000แล้วก็ cooldown เพิ่มเป็น 7 วิ จะเปลี่ยนท่าใหม่ เป็นท่าหมุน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 นะครับ ขั้นต่อไปจะใช้ตังค์ 4,000 damage เพิ่มเป็น 85,000แล้วก็ cooldown กับระยะยังได้ระยะบวกไป2ขั้นที่ 4 นะครับ จะเป็นการบวก damage แล้วก็ลด cooldown บวกระยะนิดนึงนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มเป็น 100,000 ขั้นต่อไปจาก 100,000เป็น 140,000ก็ใช้ตังค์ 8,000ข้างหลังมันไม่ค่อยเพิ่มเลยแหละนี่ถ้าขั้นที่ 6 จะเป็นขั้นที่เพิ่ม damage แล้วก็จะเพิ่มท่าใหม่ขึ้นมาว่า Dead Die Execution นั่นแหละครับ แล้วก็ระยะจะเพิ่มcooldown เพิ่มเป็น 12.9 วิแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 43นี่มันจะเปลี่ยนท่าใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปฟันฟันฟัน หลายฮิตมากท่านี้น่าจะ4-5ฮิตเลยแหละผมว่า ขั้นต่อไปใช้เงิน 18,000 แล้วก็เป็นการลด cooldown แล้วก็เพิ่มระยะที่เดิมครับ มันไม่ ต่อไปก็ 20,000 โดยการเพิ่ม เนี่ยมันก็เพิ่มเป็น damage แล้วก็ cooldown เนี่ยครับโดยขั้นสุดท้าย Nagumo ก็จะ damage ประมาณนี้ damage 693,000แล้วก็เนี่ยครับ การติดคี50%ก็ บ๊ายบายคนดูทุกคนนะครับ ก็ relic ที่แนะนำไม่ใส่ก็นั่นแหละ relic ประจำตัวมันนะดีละดีสุดละ แล้วก็มันเป็น relic ที่เหมาะกับตัวสายกายภาพด้วยแหละ ก็คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คนดูทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอดูแล้วกันนะครับ อาจจะสอนทำ macro หรืออะไรก็ได้นั่นแหละครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บมั่วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะไอ้ซัด